ทำอ้อยสดนะครับทั้งประเทศของเราก็แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งพวกเราได้ร่วมมือกัน ซึ่งนี้เกิดขึ้นได้นะครับก็เพราะพวกเราร่วมแรงใจกันนะครับวันนี้ขอให้พวกเรานะครับ ได้ ดูแลกันและกันนะครับเพราะว่า ป้ายของแต่ละสมาคมได้ได้เอาออกมาแล้วก็ร่วมถ่ายรูปนะครับเพื่อให้มันเป็น สัญลักษณ์นะครับว่าพวกเราได้เดินทางมาถึงหน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อจะเข้ามาขอบคุณ
สวัสดีครับ
นายกรัฐมนตรีที่ท่านได้ดูแลเรื่องเงินช่วยเหลืออ้อยสดให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานะครับครับก็ขอให้
กินข้าวไม่ลง นี่ ความหวังอะนอนพิงต้นไม้แล้ว พูดดังๆดิ พูดดังๆ เขานินทาเจ้า เหรอ
เห็นหลังแล้วแวบก็ไม่ใช่
จ้า เอาสวัสดีจ้า กว่าจะได้ร้อยยี่สิบบาทมาลำบากขนาดไหน
ไม่ใช่ว่าไม่มีทำมาเยอะแยะหลายคนนะครับขอบคุณทุกท่าน ที่ได้นำเรียนในสภาว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยเดือดร้อนขนาดไหนแล้วมา
เดี๋ยวไปเรียกร้องนานอนกลางดินกินกลางทราย นำโดย รองสหพันธ์ <laughs> เออ นอนแล้วนอนรอแล้ว
อยากได้มามาแต่เที่ยงคืนนี้นะ
เออ
ข้างหลังเปิดให้รถหน่อยมาติดข้างหน้าอีก นะท่านเดินมาแล้วท่านเดินมาแล้วนะครับจะได้จบแล้วทีพี่น้องเก็บเก็บเสื่อเก็บสาดเก็บอะไรลุกขึ้นมา อ่า นะครับ ท่านเดินยังไม่ถึงเราหอบแหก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 ในโทรศัพท์เนี่ย เพราะว่ามันอยู่ตึกหน้านะครับ
วังเย็นเซอร์
ทำเนียบรัฐบาลเขาอยู่ตึกหน้านี่เราอยู่ข้างหลัง เดินมาไกลหน่อยเอาลุกมา ลุกมาลุกมาใครอยากอยู่ใกล้รัฐมนตรีก็ยกป้ายเรียงเรียงกันให้ดีๆนะครับยกป้ายเรียงเรียงกันให้ดีๆจบแล้วครับจบแล้วครับ
แยงออกมาหน่อยสิ
อ่าป้ายเรียงกันให้ดีอ่านั่นแหละเปิดตรงนั้นนะให้รถเลี้ยวออกถูกแล้วข้างหลังนั่นแหละ อ่าหน้าเพชรบูรณ์นั่นแหละ ให้เขาเลี้ยวขวาเลยอ่า เอารถไอติมเดินหน้ามาหน่อยเนี่ยไอติมตรงเนี้ย
ถอยถอยหลังอีกก็ได้มั้ง
บอกมันเดินหน้ามาหน่อยคันนี้รถจะได้เลี้ยวซ้ายได้
ป้ายป้ายจะได้ ป้ายอยู่นี่ครับป้ายป้ายเราอยู่นี่
เดินหน้ามาหน่อยรถไอติม รถไอติมเดินหน้ามาหน่อย
ไปนี่ก็ได้ ต้นต้น
นะครับ ข้างหลังลุกมาเลยนะครับข้างหลังลุกมาเลย ข้างหลังลุกมา
อานายกวิธีไหน
นะครับ นาทีทองนาทีสุดท้าย
ยกยกขึ้นอีก
ผมบอกแล้วว่าสิบโมงจบไง
โอเค
นะครับนี่สิบโมงแล้ว เดินถึงไหนแล้วก็ไม่รู้หอบจังแหก นะครับท่านรัฐมนตรีมาเอง นะครับท่านรัฐมนตรีมารับเอง ท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์ เจ้าของว่าที่กระทรวงอุตสาหกรรม เจ้าของนโยบายนี่แหละไอ้หกสิบเก้าบาทห้าสิบเอ็ดนี่นะ นะครับใครอยากจะถ่ายตอนท่านเดินออกมาก็ถ่ายเด้อ
ครับ
ท่านจะเดินออกประตูมานะ
ครับ
อ่าข้างหลังเว้นให้รถออกหน่อยครับเรามาดีเรามาดี นะครับ อ่า ไอ้จอยไม่ไปอยู่ใกล้ๆรัฐมนตรีอ่ะ เดี๋ยวสวยนะครับ เอาที่ที่หน่วย เอานี่ไปไว้ใกล้ๆนะเดี๋ยวเวลาท่านจะพูดให้ท่านพูดกับพวกเราหน่อย นะครับเพราะว่าสายมันสั้นผมลืมเอาสายผมมาไม่งั้นเสียบไปโน่นเลยยันป้อม นะครับ ถึงไหนแล้ว เห็นยังเห็นยัง เราเลิก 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 นะครับ ไม่ท่านต้องใช้โทรโข่งแล้วครับเพราะไม่ผมยึดแล้ว ไม่ไปไม่ถึงนะครับ
นายกยกชิดเข้าไปนายก
<coughs> ตั้งใจฟังท่านดีๆอย่าคุยกัน
กราบสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ในชีวิตนี้เนี่ย ผมไม่เคยคิดว่าจะต้องมายืนอยู่ตรงนี้กับท่านอีกแล้วนะครับเนี่ย มาแล้วตกใจกันหมดเลย แต่วันนี้มีข่าวดีมาบอกพี่น้องชาวเกษตรกร ทุกคนครับ แต่ก่อนอื่นที่ก่อนข่าวดีเนี่ยผมขอถือโอกาสนี้ ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกคนก่อนครับ ตั้งแต่ผมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ฤดูการปลูกฤดูการเก็บเกี่ยวปีที่ผ่านมา เราสามารถส่งอ้อยสดมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยขอขอบคุณทุกคนครับ ส่งอ้อยสดมากที่สุดอ้อยเผาต่ำที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยขอบคุณทุกคนครับ จากเดิม จากเดิมมีสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ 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 ติดอยู่หลายปี ปีนี้เพราะพี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกคนให้ความร่วมมือในปีเดียวจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วที่เปอร์เซ็นต์ลดลง เอาไปเทียบ เทียบจำนวนตันอ้อยเผาที่ลดลง สิบ กว่าล้านตัน เทียบเป็นพื้นที่เผาลดลง หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ มลภาวะเหล่านั้น พี เอ็ม สองจุดห้า เหล่านั้นที่เรา save save สุขภาพของพี่น้องชาวไทยไป ผมขอขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนคนไทย แทนรัฐบาลไทยครับ จากนี้ต่อไปเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะไม่ตกเป็นจำเลยของสังคมอีกแล้ว เรายืนยันได้เลยว่าเราทำงานสนองตอบรัฐบาลนโยบายของรัฐบาลท่านแพทองธารชินวัตรลดอ้อยเผาลด พี เอ็ม สองจุดห้า มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยแบบนี้ควรจะได้รับรางวัลไหมครับ
ได้นะ
ผมเป็นคนรักษาคำพูด ผมตรงไปตรงมา ก่อนฤดูกาลเราได้คุยกับท่าน สื่อสารกับท่าน ว่าถ้าทุกคนช่วยกันรักษากติกาลดอ้อยอ้อยเผาได้จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ปรากฏท่านทำได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ควรได้รับรางวัลไหมครับ
ท่านรัฐมนตรีครับท่านรัฐมนตรีครับข้างหลังไม่ได้ยินเลยครับ
เดี๋ยวข้างหลังอยากได้ยินอยากเห็นหน้าหล่อๆรัฐมนตรีผมขึ้นไปสิ
ขึ้นบนเลยครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อของถนัดลืมลืมลืมเอาลงมาเอามาให้ท่านหน่อยโอ้ลืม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  ไม่ไหว
ค่ะ ขอยินดีต้อนรับท่านรัฐมนตรี
พี่คดีผมยังอยู่ที่ศาลฎีกาอยู่เลยนะเนี่ย
โอ้ยประคองไว้หน่อยนะ
พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกคนครับ เมื่อสักครู่ข้างล่าง ผมได้กล่าวขอบคุณพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่าน ฝากทุกท่านไปสื่อสารครับ บอกพวกเราทุกคนปีนี้รัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรผมเองเอกนัฏ พร้อมพันธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เราสร้างผลงานร่วมกันเป็นผลงานชิ้นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ลดอ้อยเผาต่ำสุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ด้วยการรวมแรงรวมใจของทุกคน ขอกราบขอบคุณทุกคนครับ ย้อนเทปนิดหน่อย พอเมื่อกี้พูดข้างล่างนะครับข้างหลังไม่ได้ยินเลย ผมก็ประกาศออกไปเลย นะครับว่าผมขอขอบคุณทุกคน เพราะความสำเร็จที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นจากการให้ความร่วมมือของพี่น้องชาวเกษตรกร ลด พี เอ็ม สองจุดห้า ลดการเผาในที่โล่ง จากนี้ต่อไป จากนี้ต่อไป เกษตรกรชาวไร่อ้อยจะไม่ตกเป็นจำเลยของสังคมอีกต่อไปแล้วครับพี่น้องครับ แต่ผมบอกว่าคนทำดีต้องมีรางวัล แล้วผมเป็นคนรักษาคำพูด ตั้งแต่ก่อนฤดูการปลูกการเก็บเกี่ยวอ้อยเที่ยวนี้ ผมได้สื่อสารกับท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้ความสำคัญกับการลด พี เอ็ม สองจุดห้า จากการทำเกษตรกรรมแบบมีความรับผิดชอบไม่สร้างมลภาวะ ไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะครับ ว่าเที่ยวนี้เนี่ย เราก็อยากหาเงินมา ช่วยเหลือสนับสนุนเพราะการทำดีมันมีต้นทุนถูกไหมครับ
สูงด้วย
ผมก็มาดู มาตรการเดิมให้มาสามปี ให้เสร็จ มีคนมาติง สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สตง ก่อนที่ตึกจะถล่ม แถลงข่าวนะครับยื่นเอกสารว่ามาตรการของเดิม ที่ใช้เงินอยู่เนี่ย ไม่ประสบผลสำเร็จ ผมก็ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ปรึกษากับสมาคมชาวไร่อ้อย วันนี้จริงๆมีบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งครับเบื้องหลังความสำเร็จนี้ท่านธีรชัยแสนแก้วอยู่ที่ไหนครับ ท่านนายก ท่านนายกขึ้นมากับผมไหมครับท่านนายกเชิญครับ ผมก็ได้ปรึกษากับทีมงานทุกคน ว่าถ้าเราจะเสนอเป็นมาตรการใหม่ เราก็ใส่เรื่องอ้อยใส่เรื่องใบเข้าไปด้วยพอขอไปเขาจะได้บอกว่านี่เป็นมาตรการใหม่ไม่ได้ทำเหมือนเดิม ซึ่งปีนี้ ที่ผมบอกท่านไปแล้วครับ เป็นปีแรกที่เราสามารถลดการเผาอ้อยจาก สามสิบ เหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือเป็นประวัติศาสตร์นะครับท่านสมควรได้รับรางวัลผมส่งเอกสาร ท่านธีรชัยแสนแก้วครับ นี่อยู่ อยู่คนละพรรคแต่พวกเดียวกัน อะไรที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนของเกษตรกรชาวไร่อ้อยหาท่านธีรชัยได้ มาพบกับรัฐมนตรีอุตสาหกรรมได้นะครับ เที่ยวนี้ เมื่อวานนี้ครับ ผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองของคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ แล้วผมก็แอบรู้อนาคตมาว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเลขาครม.กำลังทำหนังสือกำลังเร่งทำหนังสือเร็วที่สุดเพื่อให้มติของเมื่อวานส่งเข้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติส่งเงินให้กับพี่น้องทุกคนครับ แต่ผมเนี่ย ไม่อยากหยุดอยู่แค่นี้ เพราะเราทำ อ้อยเราทำเกษตรกรรมเราต้องทำแบบมีความยั่งยืนเดี๋ยวนี้เขาพูดกันครับทั่วโลกเรื่องความยั่งยืน เมื่อสักครู่ผมก็ได้หารือกับท่านนายกรัฐมนตรี ผมก็คิดว่าการให้เงินทุกปี มันก็ดีหมด แต่จากนี้ต่อไปในอนาคตเราปรับระบบได้ไหมครับ ให้อัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องขอเลยได้ไหมครับ แต่ แต่ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ทุกปีรัฐบาลเอาเงินนะครับของภาษีเนี่ยมาชดเชยต้นทุนที่ท่านต้องใช้สำหรับการตัดอ้อยสดทุกปีทุกปีทุกปีปีละ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน ล้านอยู่ที่ว่าอ้อยสดปริมาณเท่าไหร่ เมื่อสักครู่ผมพูดจากนี้ต่อไป เราขอเซตระบบใหม่ ให้โดยที่ท่านไม่ต้องขอ แต่บอกแล้วว่า แต่บอกแล้วว่าต้องมาทำสัญญาใจกัน หนึ่ง อ้อยเผาที่ลดลง ต่ำสุดเป็นประวัติศาสตร์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีหน้า ทำให้ดีกว่านี้ได้ไหมครับ ได้นะครับ ขอให้ต่ำกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สักเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ถือว่าเราทำตามสัญญาแล้วครับพี่น้อง ผมเนี่ย ผมไปคุยว่า ผมไปคุยว่าเงินที่จะให้เนี่ยทุกครั้งต้องไปเอาเงินจากภาษี ทำไม ทำไมเราไม่ทำเงินของเราเองครับ พี่น้องทุกคนวันนี้ ส่งอ้อยไปที่โรงงานน้ำตาลเขาก็เอากากอ้อย ไปใส่ในบอยเลอร์ไปเผาเป็นเชื้อเพลิงสำหรับการเคี่ยวอ้อย แล้วโรงงานใหม่ๆเขาก็เอาเชื้อเพลิงตรงนี้ไปผลิตไฟฟ้า แต่รายได้ที่เกิดขึ้นจากไฟฟ้า ทำไมเขาไม่แบ่งให้กับท่านแบ่งไหม แบ่งไหม เรากำลังทำเรื่องเสนอปรับแผนนะครับแผนพลังงานใหม่ จากนี้ต่อไปจะเซ็ตราคาใหม่เปิดโควต้า เปิดแพ็กเกจพิเศษให้โรงงานน้ำตาลที่คิดจะผลิตไฟฟ้าจากกากอ้อย บวกรวมกับใบอ้อยที่เดิม ท่านเคยเผาในพื้นที่ของท่านใบอ้อยเหล่านั้นผมจะแปลงสภาพให้เป็นตังค์ให้เป็นเงินให้กับท่านทั้งหมดเอาไม่เอา ท่านก็ไปรวบรวมใบมา ไปรวบรวมใบมา ถ้าไม่มีอุปกรณ์ กองทุนอ้อยน้ำตาลทรายนะครับจะออกมาตรการสนับสนุนชดเชยช่วยเหลือสนับสนุนซื้ออุปกรณ์ชดเชยต้นทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการ ท่านเอาไปตัดใบเหล่านั้นมา ส่วนหนึ่งท่านไถกบเข้าไปเป็นอินทรีย์วัตถุทำให้ผลผลิตของท่านดีขึ้นแต่ส่วนไหนท่านเก็บไปขายใบให้กับโรงงานก็ทอดที่หนึ่งเป็นรายได้ของท่าน แต่ในการกำหนดราคาขายไฟใหม่ผมจะบวกอีกส่วนหนึ่งเป็นเงินเพื่อที่จะเอาเข้ากองทุนแทนที่จะไปเอาเงินจากภาษีประชาชนเอาเงินจากการเอาใบไปผลิตไฟฟ้าใส่เข้ากองทุนมาเป็นเงินให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยเอาไม่เอา จากเดิมที่เราเคยใช้เงิน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ล้านบาทถ้าผลิตไฟได้ หนึ่งพัน เมกไม่ได้ยากเกินไปเอาใบไปผสมสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำแบบนี้เหมือนกันหมดเอาเงิน ห้าสิบ ตังค์จากการขายไฟใส่เข้ากองทุนปีหนึ่งจะได้เงิน สี่พัน กว่าล้าน ถ้าไม่พอต่อไปคุยกับสมาคมชาวไร่อ้อยกำหนดราคาน้ำตาลใหม่ไม่ใช่น้ำตาลที่หวานเป็นพิเศษแต่เป็นน้ำตาลคุณภาพพิเศษเป็นน้ำตาลสีเขียวที่การผลิตทั้งการผลิตการเก็บเกี่ยวเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมท่านทำได้ไหมทำไมจะทำไม่ได้เพราะปีที่ผ่านมาอ้อยสดสูงสุดมากที่สุดเป็นประวัติการณ์นี่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยเป็นผลบวกต่ออุตสาหกรรมของประเทศไทยภาพลักษณ์การเกษตรของประเทศไทยท่านทำได้เราก็ให้รางวัลดีไม่ดีถ้าแบบนี้ผมก็จะไปคุยไปคุยกับคนซื้อว่าถ้าได้น้ำตาลคุณภาพพิเศษที่เป็นน้ำตาลสีเขียวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่เซฟสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยนักท่องเที่ยวไทยขอบวกราคาให้อีกนิดนึงจะได้ไหมครับอย่างน้อยที่สุดส่วนต่างที่มีพ่อค้าซื้ออ้อยไปผลิตน้ำตาลแล้วเอาน้ำตาลไปขายในตลาดส่วนต่างเหล่านี้ต้องเก็บเอามาแบ่งให้กับพี่น้องอย่างพี่น้องชาวเกษตรกรอย่างเป็นธรรมถูกไม่ถูก
ถูกต้องครับ
ขึ้นได้อีกหนึ่งบาทเท่ากับเงิน สองพัน กว่าล้านขึ้นอีกประมาณสองบาทก็ สี่พัน กว่าล้านได้เงินปีละ แปดพัน กว่าล้านแบบนี้นี่คือระบบที่ผมบอกว่าได้โดยไม่ต้องขอเป็นเงินของท่านเองเอาไม่เอาเพราะฉะนั้นจากนี้ไปอย่าไปเผาตังบนไร่ของท่านใบคือเงินเก็บเราช่วยเก็บส่งโรงงานเราจะเปิดโควต้าผลิตไฟฟ้าทำให้กับท่านทั้งหมดที่ผมพูดคืออนาคตแต่ถ้าเราทำสัญญาใจกันท่านทำได้ดีในระหว่างที่เรายังเดินไปไม่ถึงในอนาคตก็ต้องช่วยเหลือกันก่อนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรให้ความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยท่านฝากมาขอบคุณเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ปีนี้ท่านช่วยท่านปีหน้ามีอะไรมาคุยกันก็ต้องช่วยท่านต่อ มีคนมากระซิบว่าผมหมดเวลาแล้ว ผมทำหน้าที่ของผมแล้ววันนี้ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่ดูพืชเกษตรตัวเดียวก็คืออ้อยนะครับ ขอถือโอกาส มาพบปะได้มีโอกาสพบปะกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรู้สึกอุ่นใจ รู้สึกสบายใจรู้สึกมีกำลังใจที่จะทำงานแต่นี่ไม่ใช่ที่แรกและที่เดียวที่เราจะพบกันจากนี้ต่อไปเราจะไปเจอกันอีกหลายที่ดีไหมครับ แต่ในระหว่างนี้มีอะไรท่านคุยกับตัวแทนสมาคมของท่านนะครับเราพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลามีอะไรช่วยกันสื่อสารช่วยกันทำสิ่งที่ดีแล้วจากนี้ต่อไปเนี่ยจะเป็นรางวัลชีวิตของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกคนวันนี้ขออนุญาตขอบคุณทุกคนนะครับและขอให้ท่านโชคดีนะครับปีนี้ราคาดีมีผลผลิตที่ดีได้เงินเยอะๆนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านพิชัยรัฐมนตรีการคลังทั้งสามท่านด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านพงศรันรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่ประสานงานให้กับพวกเราได้เงินด้วย ขอขอบคุณพี่น้องชาวไร่อ้อยที่เสียสละเวลามานะครับในวันนี้ก็ขอให้ท่าน เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย พวกเรานี่เป็นพืชเกษตรกรอย่างเดียวเท่านั้น นะครับที่เราพอที่จะพึ่งพาตัวเองได้ นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อไป ดังที่ท่านรัฐมนตรีว่าเราจะต้องคุยกันในสารระบบทั้งหลายซึ่งมีชาวไร่อ้อยมีโรงงานน้ำตาลและมีส่วนราชการซึ่งเรามีกติกามีกลไกของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ
พี่น้องครับก่อนจะจากลาเนี่ย เสียงดังๆหน่อยเรารักนายก เรารักนายก เรารักนายก
ครับก็ขอเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพี่น้องนะครับของสมาคมชาวไร่อ้อย เป็นไงครับพี่พอใจไหมวันนี้ ต้นไม่ได้ต้นต้นพอใจนะครับต้นต้น ว่า
ไปยืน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  ไปยืนข้างหลังเลยวันนี้เราพอใจแล้วบางทีไปยืนข้างหลัง
คือส่วนหนึ่งนโยบาย
มาเร็วมาเร็ว ยืนยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย ไปยืนตรงผู้ใหญ่พนม
ครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยที่มาวันนี้นะครับ เพราะเป้าหมายเราก็คือการหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าต้นทุนเราเนี่ยมันสูง แต่มันออกมาเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคณะกลั่นกรองเขาไปประชุมแล้วเขาออกมาเท่าไหร่นะครับถ้ามันไม่พอเราก็ต้องหาส่วนอื่นเพิ่มอย่างที่ รัฐมนตรีท่านว่านะครับว่าเรายังมีส่วนที่เกี่ยวข้องที่จะนำมาเพิ่มราคาข้าวอ้อยให้ได้อีกนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นสัญญาที่บอกว่าปีหน้าเราจะทำให้มัน อ้อยไฟไหม้น้อยกว่านี้
สิบสี่เปอร์เซ็นต์กะเท่าไหร่ครับ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์เราก็จะต้องทำให้มันต่ำกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็คง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นหรือถ้าอากาศไม่แล้งจนเกินไปไม่บีบจนเกินไปอาจจะต่ำกว่านั้นเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีจิตใจบอกว่า อยากจะทำให้มันเป็นอ้อยสดทั้งหมด นะจะได้ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่เป็นจำเลยสังคม นะครับ ตั้งใจจริงๆนะครับ
เจ๋งป่ะ นักข่าวเดินมาหาเลย
ตันตันละเท่าไหร่เบื้องต้น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก บาทเบื้องต้น นะครับนั่นคือต้นทุนเราที่จริงมันจะต้อง บวกกำไรเนี่ยนะครับเขาเรียก cost plus เนี่ยมันต้องบวกลงไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยนะครับราคาอ้อยเราเนี่ย ถ้าจะให้คุ้มทุนเนี่ยมันต้องอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพราะว่าถ้า cost plus ลงไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นในระบบมันแต่ทุกวันนี้ไม่ได้คิดแบบนั้น นะครับแล้วรัฐบาลก็ไม่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยอะไรเลย นะพี่น้องชาวไร่อ้อยก็ช่วยตัวกันเอง นะครับยืนบนลำแข้งของตัวเอง มาวันนี้นี่หมายนี่หมายที่ดีที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเราจะเอาตรงนั้นตรงนี้มาใส่ ถ้าใส่กองทุนแล้วเราก็ไม่ต้องมาขอรัฐบาลเหมือนสมัยท่านสมัครจำได้ไหมนะครับสองสามปีมาไม่ต้องขอรัฐบาลเลย พี่น้องได้รับการช่วยเหลือ เป็นหนี้เองใช้เอง
มีระบบกองทุน
ใช่ครับเป็นอย่างนั้นแต่วันนี้เนี่ยไปเจอม สี่สิบสี่แล้วก็หายไปเลยก็ถึงได้เกิดเรื่องวันนี้ขึ้น ฝากขอบคุณท่าน รัฐมนตรี นะครับครม.แล้วก็พี่น้อง ประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพที่บอก พี เอ็ม สองจุดห้า ปีหน้าคงจะ น้อยลงแล้วครับไม่มีนะครับทีนี้เราก็สัญญากับท่านรัฐมนตรีไว้แล้วนะครับ ครับผม
ครับ โอเคขอบคุณมากครับผม